เจออีกแล้วครับพี่เคสอันนี้เคสไม้ตีกลับเนาะแต่ว่าปกติผมจะไม่พูดนะแต่อันนี้ขอเถอะไม่ไหวแล้วพี่แต่อันนี้คือเคยซื้อขายกันครั้งแรกยังไม่เคยสั่งต้นไม้กันเลยแล้วก็โทรมาคุยโทรมาสั่งกับน้องก้อยเรียบร้อยอย่างดิบอย่างดีครับพี่แล้วก็ อ่าพี่ไปรษณีย์ไปถึงบ้านใช่ไหมแล้วก็บอกว่าไม่ได้สั่ง อืมไม่ได้สั่งไม่ไม่เอาไม่รับไม่ได้สั่งก็เลยแบบว่า ผมก็เลยโทรคุยกับพี่ไปรษณีย์ว่าให้ให้ตีกลับมาเลยเนาะเพราะว่าเอ็นดูต้นไม้พี่ถ้าอยู่หลายวันแล้วคือนี่ไปวันที่วันที่สามเนี่ยถึง ส่งไปเนาะยี่สิบสองนี่ส่งไปแล้วพี่คิดดูเป็นอาทิตย์อะตีกลับมาก็นี่นะครับพี่ขอหน่อย ชื่อเกตรัตรัตนศักดิ์นะฮะพี่นี่เลยสองหมู่สามตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรแปดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเก้าสามหกสี่ศูนย์ หกสามครับพี่นี่เลยถ้าพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาดูผมนะก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันครับพี่ชื่อนี้นะระวังโทรไปสั่งแล้วไม่เอาไม้นะพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามีเหตุมีอะไรหรือเปล่าหรือว่า เอ่อ สติสัมปชัญญะเขาเต็มอะไรยังไงก็ไม่รู้นะแต่คือ น้องก้อยอะโทรกลับไป เขาตอนแรกไม่รับก่อนแล้วพอโทรกลับไปอีกสักพักนึงเป็นช่วงโทรกลับไปอีกทีคือกดบล็อกเบอร์ไปแล้ว แล้วผมก็เลยลองเอาเบอร์ผมโทรไปมั่งอ้าวโทรติดทีเนี้ยน้องก้อยเบอร์น้องก้อยโทรไม่ติดแล้วเบอร์ผมโทรติดแต่ไม่รับครับพี่ทีนี้เออเหมือนรู้เหมือนแกล้งยานะครับพี่ยานะถ้าเวลาว่างนะ มันมีค่าจะส่งมันมีค่าอะไรหลายๆอย่างมันมันเสียด้วยเสียเงินเสียทองแล้วก็ต้นไม้มันก็จะเสียด้วย พี่ว่างพี่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นให้มันเกิดประโยชน์ไม่กับสังคมก็เกิดจากตัวเองเนาะอยู่กับลูกกับหลานก็ว่าอย่าอย่ามาทำอย่างนี้กับคนอื่นนะพี่เนาะไม่ดี สงสารต้นไม้พี่คนผมคนรักต้นไม้ผมเห็นแล้วผม ไม่โอเค เสียเรื่องค่าจัดส่งอ่ะไม่เท่าไหร่นะพี่แต่ต้นไม้นี่แหละเพชรให้อย่างดีครับพี่พี่ดู เนาะ
มาขายไม่ได้
สงสารเขาพี่
บอกเขาไปกลับมามาขายไม่ได้
กลับมาขายไม่ได้แน่นอนครับพี่อันนี้คือไม้ สุดแน่นอนเพราะเพราะเป็นอาทิตย์อ่ะ ไปสามวันพี่คิดดูกลับอีกสามถึงสี่วันอาทิตย์หนึ่งอะตีว่าอาทิตย์หนึ่งเลย นี่ ยืดพี่ไม้ยืดเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ไม่เจอแสง เนาะ ฝากไว้ด้วยเคสนี้ไม่ไหวจริงครับพี่โอ้โห สุดๆเลยก็น้องก้อยไม่อะไรนะน้องก้อยใจเย็นแต่ผมนี่ ร้อนๆหน่อยพี่เนาะสงสารต้นไม้พี่คนรักต้นไม้เลยถ้าถ้าพี่ไม่รักต้นไม้พี่ไม่ต้องสั่งครับพี่พี่ดูเฉยๆพี่ไม่ต้องสั่งพี่ไม่ได้รักพี่ไม่ใช่คนรักต้นไม้ถ้าพี่สั่งแล้วพี่เป็นแบบเนี้ยเนาะ อันนี้คลิปนี้คือเป็นตัวอย่างละกันเผื่อพ่อค้าแม่ค้าผ่านแวะผ่านไปก็ระวังชื่อนี้กันไปด้วยนะพี่เผื่อสั่งไปแล้วไม่รับต้นไม้นะพี่ก็แจ้งเตือนกันไว้ละกันแจ้งเตือนกันไว้ไปครับเราไปชมไม้สวยๆของเราต่อจ้า มาครับพี่ๆมาชมบอนสีสวยของเรากันต่อเนาะสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีจ้าอ่ะเขาจะส่งจะส่งไปรษณีย์ครับพี่เขาจะส่งห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด โทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับผมมาครับมาครับบอนสี สวยๆนะพี่เนาะมา เริ่มกันที่อ่าต้นนี้ต้นนี้ด่างปลาครับก่อนแล้วกันพี่เจ้าเวียงพิงจะเจ้าเวียงพิงชื่อออกทางเหนือทางเหนือหน่อยเน้อเจ้าเจ้าเวียงพิงจะสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นนี้ นี่เลยด่างปลาคาร์ฟหน้าหวานหวานครับพี่สวยๆเหลือต้นเดียวของสวนแล้วนะครับพี่หมดแล้วเด้อหมดแล้วเบิดเลย เจ้าเวียงพิงโตมาสวยมากอ่ะหรือเบิร์บางคนยังไม่เคยเห็น อ่ารูปตัวอย่างตอนโตครับพี่เดี๋ยวผมขึ้นต้นแม่ให้ดูแล้วกันเนาะนี่เลยเจ้าเวียงพิง หน้าตาประมาณนี้ครับพี่สวยๆจดชื่อกับทางสมาคม บอนสีแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วจ้าเจ้าเวียงพิง ด้านในใบหอกดำแดงครับผมกริดอสูรจ้านี่เลยหน้าเข้มๆครับพี่ใบหอก ดำแดงกริดอสูรสองร้อยห้าสิบบาทจากกระถางห้านิ้วนะครับผมสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครใบแมนเงาเลี้ยงนอกตู้ได้ยิ่งสวยนะครับพี่ยิ่งนอกตู้สียิ่งเข้มนะครับผมเนาะดำแดงสวยๆกริดอสูรครับผมกริดอสูรอ่ะแม่ฟ้าหลวงจ้าด่างสวยๆเลยต้นนี้จัดไปจัดไปครับผมนี่จะสามร้อยบาทจากแม่ฟ้าหลวงกระด่าง ห้าจุดห้า ต้นนี้ด่างดีครับพี่เชื้อแรงด่างทุกใบไม่มีหลุดแม่ฟ้าหลวง สามร้อยบาทสวยๆครับผมนี่มีใบร่างเห็นไหมใบร่างใบเบี้ยยังอยู่เลยแม่ฟ้าหลวงหวานๆสวยๆครับผมมาไม้เหลืองของเราหน่อยครับพี่ถามหาเข้ามาต้นนี้บับเบิลบีนะพี่บับเบิลบีนี่เลยด่างเหลืองทอง สวยอารามแท้เรตำลึงสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว บับเบิลบี เหลืองทองสวยไม้ใหม่ไม้แรจ้าบับเบิลบีชื่อนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่พี่ โตมายังสวยนี่เลย ด่างสวยตั้งแต่เด็กแล้วครับต้นนี้จัดไปจ้ะมามากันที่ ต้นนี้กันต่อครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยรอเรือมาเน้นๆครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้สวยจัดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับผมนี่เลยหน้าสวยเข้ม เหลืองทองอลามแท้แลตะลึงกันอีกแล้วครับพี่ตัวนี้อุทยานหลวงนี่จ้ะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ นี่เลยด่างแจมๆครับผมสี่ร้อยห้าสิบอุทยานหลวง ครับผมจัดไปจ้างามคักต้นนี้ สวยๆเลยอ่ะ ขึ้นให้เลือกดีกว่าเจอตรงนี้ต้นหนึ่งครับพี่นี่เลยจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าอุทยานหลวงต้นที่สองเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่สวยไม่แพ้ต้นที่หนึ่งเลย หนึ่งหรือสอง สองหรือหนึ่งเลือกได้ครับพี่เลือกไม่ได้ยกคู่ไปเลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้นี่ไงนี่ไง อุทยานหลวงสี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองนะครับผมสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่เนาะไม่ทราบว่าต้นที่หนึ่งต้นที่สองคืออะไรผมอ่าสำหรับสวนผมนะครับ ผมจะใส่เป็น number นะพี่ๆที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะอาจจะยัง ไม่รู้ว่าหนึ่งต้นหนึ่งต้นสองคืออะไรคือพี่ๆเลือกอ่าสมมติว่าพี่จะเอาอุทยานใช่ไหม พี่โทรมาหรือไลน์มาแจ้งได้เลยว่าจะเอาต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองผมล็อกให้เรียบร้อยครับพี่ต้นไหนไปแล้วคือไปแล้วเนาะได้ไม้สวยตรงปกของแท้แน่นอนครับพี่ผมจะใส่ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบเนี้ยคือพี่ พี่ดูแล้วพี่จำ number เลยจำชื่อแล้วก็จำหมายเลขไว้ แล้วโทรมาแจ้งพี่จะได้ต้นตรงตามหมายเลขนั้นแน่นอนครับพี่นี่เลย ไม่มีการอ่าสวมไม่มีการอะไรนั้นไปคือไปครับพี่อยู่คืออยู่เนาะ นี่เลยจ้ะอ่ะ ต่อไป แม่ฟ้าหลวงของเราครับพี่เจออีกหนึ่งต้นผมขึ้นให้ต้นนี้แม่ฟ้าหลวงต้นที่สองครับผมต้นที่สองสามร้อยบาทจ้ะแม่ฟ้าหลวงกระถางอ่าห้าจุดห้านิ้วสวยๆครับพี่ต้นนี้ด่างสวยเช่นกันไม่มีหลุดเลยหลอดใหม่ก็ไม่หลุดนะครับพี่รับประกัน confirm confirm นี่จ้ะหลอดใหม่มาแล้วด่างออกมาเลยจ้าแม่ฟ้าหลวง สามร้อยบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สอง เทพพสุธามากลับมาเหลืองทองของเราต่อครับพี่เทพพสุธาต้นนี้สวยนี่เลยฟอร์มโตไซส์พุ่งเลยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกัน ด่างเหลืองทองสวยๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบ ไซส์โตหน้าสวยครับพี่นี่จ้ะเทพ พระสุธาเทพพระสุธาเนาะสวยๆงามๆตามท้องเรื่อง อ้าว ถัดมาทางนี้มีอะไรอะโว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 ครับพี่นี่เลยน้องโวน้องโวโวเคโนสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่นี่เลยหน้าดำแดงด่างสวยๆหลอดใหม่ ปิมมาแล้วนิดนึงปิมมาแล้วนิดนึงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้โวเคโนหรือโวคาโนนะพี่แล้วแต่คนจะเอื้นคนจะเรียก โวเคโนหรือโวคาโนต้นเดียวกันละพี่ภูเขาไฟ สวยๆจ้ะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ มหาราชจ้ะมหาราชหนึ่งร้อยบาทพอต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยครับผม และ ปีศาจแดง ไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า อันนี้คือล้นนะพี่ฟอร์มโตไม่เล็กครับพี่ฟอร์มไซส์กลางๆแล้วไซส์กลางๆแล้วต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบครับผมปีศาจแดงหน้าด่าง สวยจัดใบใหม่ใบนี้ครับพี่ยังพุ่งไม่สุดฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิง นี่เลยจ้ะปีศาจแดงครับผม นี่เลยไซส์ฟอร์ม ห้าจุดห้า ล้นนะพี่นะไซส์กลางไซส์กลาง เข้าสู่วัยเข้าสู่โตเต็มวัยเออโตเต็มวัยต้นนี้อ่าโอ้พุทธคุณพุทธคุณ ไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นี่คือเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลนะครับต้นนี้พุทธคุณสวยต้นโตขอดูหลอดใหม่หน่อยอ่าโอเคหลอดใหม่รับประกันความด่างครับพี่ พุทธคุณหกครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะสำหรับใครที่ไม่อยากรอต้นเล็กนะพี่ต้นเล็กผมยัง จิ๋วอยู่เลยอะจิ๋วอยู่เลยอะเอาต้นนี้ไปเลยครับพี่ ไซส์ใหญ่ต้นโตกระถาง ห้าจุดห้า เต็มฟอร์มอะ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพุทธคุณต้นนี้ขอพันสองพี่หลอดใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันความด่างเพราะว่าผมเห็นด่างมาตั้งแต่หลังใบแล้วต้นนี้สวยๆเลยจ้าพุทธคุณ คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ครับผมต้นนี้หน้าออกชมพูอมส้มสวยครับพี่ต้นนี้ป้ายเขียวเนาะคุ้มทรัพย์จัดไปครับพี่หนึ่งร้อยบาทพอน้องขอหนึ่งร้อยพอต้นนี้ คุ้มทรัพย์รูปงามนามเพาะครับพี่นี่เลยหน้าเข้มๆป้ายเขียวตามขอบใบนะครับผมคุ้มทรัพย์ หนึ่งร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า อาชัดธินกรใบกลมด่างปะขาฟอร์มพุ่มฟอร์มเตี้ยใบดกบ้าใบใครชอบไม้ใบกลมนี่เลยใบดกต้นนี้ครับพี่ฉัตรธินกรหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะใบร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทฉัตร ธินกรฉัตรธินกรเนาะแล้วก็มีอ่าต้นนี้ต้นนี้เป็นเดี๋ยวนะผมเด็ดใบใบร่างใบเบี้ยก่อนพี่เจ้าละเจ้าร้านช้างเจ้าร้านช้าง เจ้าร้านช้างสวยๆกระถาง อ่า ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เจ้าร้านช้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้านี่เลยบอนป้ายหายากอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะเจ้าร้านช้างครับผมนี่เลย แล้วก็มีโวโวใหญ่ต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่กระถางหกนิ้วหน้าดำแดงนี่เลยต้นโตกว่าก่อนหน้านี้ มีประมาณสี่ใบหลอดครับพี่นี่เลยจ้ะโวเคโนต้นนี้ขอสองร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆโวเคโนโวเคโนนี่เลย ด้านในด้านในเป็น นิยามรักครับผมนิยามรักนี่เลยจะด่างชมพูเม็ดแดงเริ่มมาแล้วนะครับพี่บีเม็ดแดงเริ่มมาแล้วนี่ผมโฟกัสดูใกล้ๆนี่เลยล่ะด่างชมพู เม็ดแดงเข้มเริ่มมาแล้วนิยามรักครับผมไม้ใหม่เช่นกันครับพี่จดชื่อกับทางสมาคมบอนสีเรียบร้อยแล้วจำนวนน้อยจัดๆเลยต้นนี้ ขอแบ่งสองร้อยห้าสิบจ้ะนิยามรักรูปงามนามเพาะอีกแล้วต้นนี้ นี่จ้า มณีเมขลาด่างสวยๆกับต้นนี้เอาไปสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทใบใหม่ฮาฟครึ่งเลยเด้อนี่เลยมณี เมฆราครับพี่สองร้อยบาทจ้ะสวยๆต้นนี้ใบใหม่ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่ง ทางข้างนี้ อ่ามหาราชครับพี่เดี๋ยวไล่เลยไล่ข้างบนก่อนไล่ข้างบนก่อนมหาราชหนึ่งร้อยมหาราชหนึ่งร้อยเนาะต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันมีแต่ไม้ไซส์ใหญ่ครับพี่กระถางสี่ไม่มีครับคลิปนี้จัดให้แต่ต้นใหญ่ไซส์กระถาง ห้าจุดห้า และกระถางหกนิ้วเนาะนี่เลยมหาราชหนึ่งร้อยแล้วก็มีอุสามณีหนึ่งร้อยจ้ะหนึ่งร้อยจ้ะ นี่เลยสลับแลบ้างนะพี่เนาะแลบ้างอ่าใหม่บ้างนะพี่นะเก่าบ้างอุสามณีหนึ่งร้อยแล้วก็ต้นนี้ครับผมเป็นลูกไม้ด่างชมพูนะพี่ลูกไม้ผ่านะเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆด่างชมพูนะครับผมแล้วก็ขอบขาวนะ ขอบด่างขาวนี่เลย พื้นใบออกเขียวอมขี้ม้าครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้ด่างชมพูขอบขาวครับผมร้อยห้าสิบลูกไม้ผ่านี่เลยใบ ใบร่างก็ด่างนะพี่ใบบนยิ่งสวย ร้อยห้าสิบจ้าต้นนี้ นภาพันดาวบอนด่างครับพี่เม็ดแดงกัดเม็ดสีเหมือนไก่เลยด่างขาวนะครับพี่ใบใหม่เปิดเหลืองทองจากใบนี้ล่าสุดเลยนภาพันดาวเดี๋ยวผมมาตรงนี้ดีกว่า จะได้มองอีกมุมหนึ่งชัดๆนะพี่เนาะ นี่ครับผมนี่ครับผมนภาพันดาวกระถาง ห้าจุดห้า นี่ยกให้ดูเลยดีกว่า เอาไหลดีสวยมากครับพี่นี่เลยเม็ดสี ตัดกับความด่างสวยสองร้อยบาทครับผม มีต้นเดียวนะครับพี่ไซส์นี้มีต้นเดียวแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนภาพันดาว โอ้ไม้ไม่ได้ผ่านานแล้วอ่ะอันเนี้ย นี่เลยรุ่นสุดท้ายของถาดแล้วมั้งเนี่ยพี่สองร้อยบาทจ้ะนภาพันดาวต้นนี้ใบใหม่เรื่องทองด่างสวยจัดเม็ดสีนี่ผมชอบตัดเม็ดแจ่มเลยพี่เม็ดเหมือนแบบไม้ตระกูลไก่เนาะ มา ด้านนี้ครับผม นี่เลยกลับมาไม้เหลืองทองอารามเทเลตำลึงของเราต่อเกสร ภูมิมาลินจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ ด่างสวยสะดือนี่ไม่ต้องบอกพี่กระดูกอย่างเงี้ยเข้มปัดเลยเข้มปัด ไอ้ต้นนี้สุดจัด กระดูกนี่คือโอ้โห ขึ้นมาเข้มจัดเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่เกสรภูมิมาลินต้นนี้บอกเลยว่าถ้าพลาดจะสายเจียแห่เสียใจครับพี่สวยๆจ้าเกสร ภูมิมาลินครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว แอบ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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไม้ถาดนี้นะพี่มันเป็นอ่าบับเบิ้ลบี พี่ดูใบใหญ่ไหมเดี๋ยวผมเทียบ มันเป็นไม้ที่เอ่อผ่าแยกพี่จะเอาไว้ตั้งแม่ผ่าชิ้นใหญ่ใบเบลเลอร์เลยพี่บับเบิ้ลบีชุดนี้เอาไว้ตั้งแม่พันธุ์เนี่ย แอบน้องก้อยขายกันได้ไหมอ่ะผมเทียบไปดูพี่ดูพี่พี่ว่าใบใหญ่ไหมผมไม่ดูต้นนี้ผมไม่ดูต้นนี้นะกระถางเท่ากันนะกระถางกระถาง ห้าจุดห้า พี่ดูใหญ่ไหม คือสับชิ้นใหญ่ครับพี่ใบเลยใหญ่พี่ดูต้น <laughs> กับอ่าบับเบิ้ลบีต้นนี้ครับพี่นี่เลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นไม้ผ่าผ่าแยกทำจำนวนชิ้นผ่าชิ้นใหญ่ครับพี่ แม่แยกอ่าขอแบ่งหนึ่งต้นละกันพี่ใบใหญ่เบอร์เลอร์เลย แอบลองก้อยขายก่อนขอแบ่งต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าร้อยห้าสิบใบใหญ่จริงๆเทียบไปดูแล้วเมื่อกี้นี้บับเบิ้ลบีครับพี่ใบใหญ่เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่กับพี่กระถางหกนิ้ว ผมและชอบมากอย่างนี้มันแบบมันดูมันดูสะใจดีนะมีโตไวบอกเลยว่าชิ้นใหญ่ใบเบลเลอร์เบลเลอร์บับเบิ้ลบีต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยไม้เก็บตั้งแม่ไม้เก็บตั้งแม่เออมาขอย้อนตรงนี้นิดนึงพี่น่าจะพร้อมปล่อยได้แล้ว ต้นนี้ชื่อว่าอ่าเพชรแสนมณีครับพี่เพชรแสนมณีบอนด่างเหลืองทอง ไม้ใหม่แล้วก็ความกระดูกความพื้นใบเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ผมขึ้นรูปตอนตอนให้ดูละกันพี่นี่เลยเผื่อนึกหน้ากันไม่ออกเพชรแสนมณีครับพี่นี่เลยสวยๆแบบนี้จ้ะ นี่เลย เพิ่งเอาเพิ่งเอามาแปลงเหมือนกันเพิ่งเอามาปล่อยเหมือนกันครับพี่ต้นนี้ขอเปิดที่ พัมพัมพามห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่เพชรแสนมณีจ้ะเพชรแสนมณี ตอนโตบอกเลยสวยจัด ประหลัดบอกนี่ ขนาดวันหยุดประหลัดยังกลับขับรถกลับมาบอกว่าสวยจัดครับพี่เพชรแสนมณีจ้า ต้นนี้น้องเรน้องเลครับพี่เรกาซี่ต้นนี้สวยสุดจ้าดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยดูความป้ายตรงนี้ดาวเด่นครับพี่มีแบบว่า <laughs> ปกติเขาจะป้ายแบบเป็นปื้นเดียวกันนะพี่พี่พี่เห็นใบนี้ไหม มีแบบว่าเป็นจุดวงกลม เออแยกมาด้วยนะพี่แยกมาด้วยเลกาซี่จากห้าร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ครับพี่ยังสวยเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างจากนี่เลยใบเบี้ยใบร่างยังอยู่ครับพี่ สวยๆน้องเรน้องเลจ้ะ เรกาซี่นี่เลยสวยสว่างมากครับผมต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วใบใหม่ใบนี้เลยจ้า เรกาซี่อ่ะ เหนือดวงอ่ะด้วยตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนโอ้สะดุดตาพี่สวยสะดุดตาทองสยามครับผมเหลืองทองอารามแท้แรตะลึงอีกแล้วใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับพี่ ขอสามร้อยห้าสิบครับพี่ทองสยามครับพี่นี่เลยเหลืองทองสวยๆกันอีกสักหนึ่งต้นต้นนี้ครับพี่หน้าดั้งเดิมนะครับพี่มันจะมีสองหน้าทองสยามเนาะถ้าหน้าแผงเขาจะเป็นพื้นใบแบบเขียวไปเลยแล้วก็ด่างเหลืองทองอันนี้หน้าเดิมครับพี่จะออกน้ำตาลตัดแดงแล้วก็ด่างเหลืองทองนะจ๊ะทองสยาม สามร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้า เหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงครับพี่แดงแน่แม่จ๋าแดงแบบนี้ครับพี่แดงสวยแสบตาครับพี่กระถาง ห้าจุดห้าหลอดใหม่มาแล้วเหนือดวงห้าร้อยห้าสิบแล้วกันพี่ตอนนี้วางแล้วสิบสวยจัดเลยอันนี้ใบเนาะเป็นแบบนี้นะครับพี่บ่ได้โดนอ่าตั๊กแตนไม่ได้โดนหนอนแทะนะครับพี่เป็นแบบนี้ครับพี่แต่ว่าใบล่าสุดใบนี้ออกมา ปกติแล้วจ้ะแล้วแดงดีด้วยครับพี่ตัดกับพื้นใบ สุดๆตอนนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่ก็ปกตินะครับผมนี่เลยผมเหมือนเป็นหมอแล้วตอนนี้ <laughs> ผมเช็คอาการบอนให้พี่เรียบร้อยเลยแล้วกัน <laughs> เหมือนแบบว่าเป็นพ่อค้าไปด้วยเป็นเป็นหมอไปด้วยแล้วกันเออหมอดูอาการบอนดูอาการใบบอนนะพี่เนาะนี่เลยโอเคเช็คแล้วหลอดไปกับใบใหม่ล่าสุดครับพี่ปกติเหนือดวงห้าร้อยห้าสิบจ้าต้นนี้สวยๆเลยนลินทิพย์อ่า ต้นต้นต้นนี้ดีกว่าใบดกกว่าครับพี่นี่เลยเริ่มเปิดหน้าชมพูมาแล้วนะพี่ยิ่งโต ยิ่งด่างชมพูมาอย่างสวยนะพี่นลินทิพย์นี่จ้ะ เริ่มเปิดหน้าด่างชมพูมาแล้วตอนนี้ใบพุ่มๆเลยสองร้อยบาทครับผมกระถางห้านิ้วจ้ะนรินทิพย์น้องขอสองร้อยพอ หน้าชมพู ด่างชมพูมาแล้วครับพี่ไล่ขึ้นตอนโตอย่างสวยเลยเด้อนลินทิพย์จ้ะ อ่ะด้านใน เต้าปลาคาร์ฟครับพี่นี่เลยครับผมม่านเมคาครับพี่ด่างปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้แบบนี้ชอบหมายชอบหมายกระถางหกนิ้วนะครับผมขออนุญาตเอื้อม กล้องใช้มุมบนนะครับพี่นี่เลยจ้ะม่านเมคาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่น่าจะเป็นต้นเดียวแล้วสุดท้ายของสวนแล้วเช่นกันครับพี่ม่านเมคาแบ่งไปเยอะนะตอนนั้นอะ ออกไปประมาณสัก อ่าหลายต้นนี่เหลือชิ้นผ่าน่าจะช่วงล็อตสุดท้ายแล้วพี่แต่เห็นต้นนี้ต้นเดียวหมดแล้วม่านเมคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ธาตุบางแก้วหน้าสวยๆครับพี่คัดหน้าเน้นๆอันนี้เอาเอ่อหน้าแท้หน้าเดิมเลยพี่หน้าด่างหน้ากัดชมพูอมม่วงเลยเอามาปลูกอันนี้คือปลูกรวมสองต้นคู่ฟอร์มกอนะครับผมแน่นนะพี่แน่นไหมอันนี้กระถางหกนิ้วเด้อหกนิ้วนี่คือถ้าผมตั้งมุมบนนี่คือมองไม่เห็นกระถางเลยใช่ไหมพี่ ต้นใหญ่ไซส์โตครับพี่นี่จะธาตุบางแก้วให้ดูหน้ากันใกล้ๆก่อน หน้าชมพูอมม่วงของแท้ original เพราะว่าถ้าบางแก้วจะมีหน้าแผงนะครับคือเขาจะกัดออกไปทางขาวและเขียวนะครับพี่นี่เลยอันนี้ชมพู ออกม่วงเลยใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่เป็นไงม่วงเลยม่วงเลยสวยๆมีสองต้นในกระถางจ้ะนี่เลยสองต้นคู่นะ ฟอร์มพุ่มสวยๆสามร้อยบาทครับพี่สำหรับใครชอบไม้ ฟอร์มพุ่มคัดหน้าสวยครับพี่ธาตุบางแก้วต้นนี้จ้ะสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วเอ้ยมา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  มาไม้เหลืองของเรากันต่อครับผมนี่จ้ะนี่จ้ะเดี๋ยว อ่าเอาต้นไหนต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ซัดต้นใหญ่เลยซัดต้นใหญ่เลยนี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่เต็มอะล้นแล้วตอนนี้จะล้นแล้วถ้าตั้งมุมนี่คือ ล้น ห้าจุดห้า แล้วพี่ Sunset Sky ครับผมนี่เลยจอหน้าใกล้ๆครับพี่หน้าสวยๆครับพี่สวยแซบสวยแซบ นี่เลย Sunset Sky อ่าสังเกตนะพี่เขาจะมีหน้าแผงนะเขาจะ ออกด่างเหลืองนี่ใช่ไหมพี่แล้ว เขาจะป้ายเขียวพื้นใบเขียวนะพี่คือเขียวอีเลยนะเขียวคือเขียวแบบนี้เลยนะพี่เขียวแบบนี้เลยอันนั้นคือจบทางแผงแล้วพี่อันนี้ออกน้ำตาลนะครับผมออกน้ำตาลเนาะเหลืองน้ำตาลสวยๆครับพี่ของแท้ต้องบอกว่าของแท้ Sunset Sky ตัวนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เขาแบ่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะนี่เลยไซส์โตครับพี่ไซส์ต้นโตไม่เล็กนะจ๊ะไม่เล็กแล้วจ้าต้นนี้ Sunset Sky วุ้ยใบร่าง ใบร่างใบล่างยังอยู่ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม Sunset Sky ต้นโตต้นโตกระถาง ห้าจุดห้า และ เกสรภูมิลินแบ่งต้นใหญ่เลยต้นนี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันล้นจ้ะ เต็มเต็มล้นล้น ห้าจุดห้า เกสรภูมิลินต้นนี้เขาแบ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับพี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เกสรภูมิลินนี่เลยโอ้หลอดใหม่เบอร์เริ่มนี่ครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะหลอดใหม่เบอร์เริ่มเบอร์เต๋อเบอร์เริ่มเบอร์เต๋อเลยนี่เลยด่างออกมาเลยเด้อหลอดใหม่เกสร ภูมิลินครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วแจ่มจัดตัวนี้ครับพี่เม็ดสีมาแล้วด้วยนะเม็ดสีมาสวยครบเลยมาสวยครบเลย อ่ะ มา อ่าเทวาอภิรักษ์ครับพี่อ่าผมขอเปิดต้นใหญ่ก่อนได้ไหมครับพี่เพราะว่าต้นเล็กเดี๋ยวขอเลี้ยงทาฟอร์มอีกสักอาทิตย์นะพี่ นี่เลยเทวาอภิรักษ์จะนี่จะแบ่งอยู่ไซส์ประมาณอ่าไซส์เนี้ยพี่ถ้าถ้าเล็กอะพันหนึ่งแต่ผมขอเปิดต้นใหญ่เลยละกันพี่สวยแล้วไซส์ใหญ่ต้นโตขอแบ่ง หนึ่งพันสองร้อย ครับพี่เทวาอภิรักษ์ใบใหม่ ด่าง half ครึ่งนะครับพี่ตอนโตเลี้ยงอัดแดดครับพี่เดี๋ยวอ่าตอนโตเขาจะไล่ออกจากพื้นเขียวจะเป็นพื้นดำเนาะด่างเหลืองสวยมากครับพี่เทวา อภิรักษ์จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วขอแบ่งต้นนี้เลยละกันครับพี่ เทวาอภิรักษ์สวยจัดนี่เลยตามรูปนี่เลยนะพี่ตอนตอนโตสวยๆเลยจ้ะเทวาอภิรักษ์เนาะ นี่หมุนกันให้ดูอีกทีครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะครับผมนี่เลยจ้ะพี่ใบนี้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 นี่ ด่างเรืองทองอลามเทเรตะลึงฮาร์ปเคิง ฮาร์ปครึ่งจ้ะเทวาอภิรักษ์และด้านใน ด้านในด้านในด้านในด้านนู้นนี่จ้ะพี่เกาะเกร็ด ด่างแผงแดงนะพี่เกาะเกร็ดแผงเด้อเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่นี่เลยเขียวด่างแดงสวยๆครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจากเมืองเกาะเกร็ดกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลย เมืองเกาะเกร็ดแผง ด่างแดงครับผมฟอร์มนี้สวยๆอามุมบนสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆเมืองเกาะเกร็ด แผง ด่างแดงนะครับผม หนุมานประสานกายจ้าต้นนี้ป้ายสวยๆครับพี่กระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วหนุมานประสานกายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหลอดใหม่เด้อหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วหนุมานประสานกายหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทและ เก้าทับครับผมลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับหันแนะหน้าแดงสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะ เก้าทับเก้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบเมืองเกาะเกร็ดโอ้โหสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่อย่านะอย่าถามหาอีกไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วหน้านี้สวยแบบนี้ครับพี่นี่เลยผมไปดูใกล้มีต้นเดียวนี่เลยใบใหม่กลางแล้วใบใหม่กลางแล้วเมื่อวันก่อนยังเป็นหลอดอยู่ครับพี่นี่เลยกลางแล้วสวยจัด เข้มเข้มพี่ดูใบล่างนี่เลยด่างออกดำเลยเลยพี่เนาะดำอมม่วงเลยเนี่ยใบล่างเห็นไหม สองร้อยบาทครับพี่มีต้นเดียวไม่มีให้อีกแล้วเมืองเกาะเกร็ดครับพี่หน้าเทพๆแบบนี้จ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่เลยพี่อย่าคิดนานผมบอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะเสียใจทีหลังอย่าคิดนานมีต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวอ่ะทองสยามใหญ่จ้าทองสยามใหญ่ต้นนี้ ล้นกระถาง หกมากๆครับพี่ลงกระถางสิบได้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะทองสยามนี่เลยหน้าเดิมคลองแค่ไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่ลงกระถางสิบได้เลยต้นนี้ใหญ่ๆหน้าสวยๆทองสยามห้าร้อยห้าสิบบาทจ้านี่เลยพี่ความใหญ่นะสี่นิ้วมือครับพี่ นี่ยังไม่เต็มใบอ่ะเอาดิ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ตัวนี้เอาไปอัพกระถางเอาพี่เอาไปอัพกระถางเอาลงสิบเลยน่าจะแปดไม่พออยู่แล้วทองสยาม สวยๆครับผมส่วนต้นนี้ ปึ๊บนี่ยกมา สยามนฤมิตครับพี่สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยใบร่างจะงามๆเลยเด้อ สยามนฤมิตกระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้ป้ายสวยป้ายลึกป้ายแจ่มจัดใบใหม่ล่าสุดพี่ดู ดาวค้างฟ้าครับพี่นี่เลยจ้ะแม่พันห้าหมื่นของผม <laughs> ห้าหมื่นผ่าขายเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นไงครับพี่ทองอ่าสยามนฤมิต จัดไปครับพี่ สวยๆคัดมาให้แล้วจ้า อีกสักนิดตรงนี้ก่อนจะไปครับพี่นี่เลยจ้าตู้นี้เปิดเจอ Sunset Sunset เผื่อใครถามหาต้นอ่าเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะครับพี่นี่เลยจ้ะสามใบหน้าด่างสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว Sunset Sky แปดร้อยห้าสิบ บาทจ้ะต้นนี้นี่เลยหน้าสวยสว่างมากสวยสว่างมากหรือใครไม่ชอบ อ่าต้นเล็กไซส์เล็กแบบนี้นะพี่ไปยกต้นใหญ่ที่ผมขึ้นไปก่อนหน้านี้เลยครับพี่นี่เลยแต่ไซส์นี้แปดร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆ Sunset Sky จ้านี่เลยใบใหม่สุดจัดครับพี่สุดจัดอาเพชรเมืองคอนครับผมเพชรเมืองคอนหน้าสวยๆครับพี่สามร้อยบาทด่างจัดจ้านกระดูกเข้มๆครับพี่เพชรเมืองคอนกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆครับผม สาวคอนคอสามร้อยครับพี่จัดไปเพชรเมืองคอน อ่ะ และต้นนี้ครับผม บืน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 ใบใหม่ครับพี่เม็ดสีแจ่มจัดผมบอกเลยขอเรียกว่าโคตรแจ่มเลยใบใหม่ครับพี่เนาะทองนพคุณใครทำหาอยู่ครับพี่เลี้ยงต้อยมา น่าจะพร้อมปล่อยแล้วไซส์นี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทองนพคุณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าไม้แรแบบแรจ๋าๆเลยนะพี่แรจ๋าๆเลย นี่เลย เปิดหน้าสวยมาแล้ว พร้อมย้ายบ้านได้จากตัวนี้ทอง นพคุณสวยๆครับพี่นี่เลยชัดขนาดนี้นะพี่เนาะ สวยแน่แม่จ๋าชัดขนาดนี้ทองนพคุณฝากไว้ด้วยจ้าอ้าวสนใจตัวไหนกิ้งกลางครับพี่เบอร์โทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ